เอามาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้อันตำบักหุ่งใส่หัวหอยเชอรี่พี่น้อง ตำใส่กับหัวหอย แกงกับปี้งเขียดอี่โม้คือเก่าพี่น้อง ปี้งเขียดอี่โม้มันๆยามนี้พี่น้อง ผักเฮากับผักสลัดพี่น้อง แกงกับข้าวปุ้นแหน่มาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุผู้สุคนกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย สำบายดีพี่น้องพอๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้อันตำหัวหอยใส่บักหุ่งใส่อันนี้น่ะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
แกงกับข้าวปุ้นแหน่ ผักสลัดเฮาพี่น้อง
มาตามแต่เช้ามันคืออยาก
ปี้งเขียดอี่โม้ สูตรเด็ดอัน บ้านนอกบ้านนาเฮา ปี้งเขียดอี่โม้ <laughs>
อาหารเด็ด
มาพี่น้องมา ในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
แก้ว
โอ้ติบข้าวก็อยู่ลุ่มพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวมื้อนี้ ลมเริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง หยุดอันมื้อหนึ่งสองมื้อ
อืม อ๋อหัวบักใหญ่ อยากแต่เด้อ
บ่แล้วมือ บวงตักก็ยังบ่คัก เคยมือยุบก็อยากยุบซั่นน่ะพี่น้อง อาหารอัน บ้านๆเฮาพี่น้อง ปี้งเขียด ยามนี้ก็ปี้งเขียดแล้วพี่น้อง
ปี้งเขียดตำเขียดตำกบแล้ว
อ๋อตำใส่ในงา
อืม
งาขาวมาก่อนโอ้ยมา ก็ก่อน
ผักบ่
ให้ผมเมียหาย
ใช่ของทำงาน
ไปเฟกันเนาะ อืม
ตัวนึงอยู่โคกตัวนึงอยู่นั่นนอก มันน่ะแยกออกอันนี้เตะแยกออกอันนี้เตะ ยามมันเตะแล้วนะ ยกมาเตะแล้วนะแยกออกมาแล้วกันแลนใช้กันค่ะ ก็จะดูหนังเผา
บ่มันเตะกันเนาะ เนาะ
ให้มันหลาม
ตัวใดแพ้ก็ลาบเลย ไป
นี่คือปิ อ๋อไง
น้ำตามันบ่ได้เผ็ดติเนาะ ตัดเสีย เผ็ด
พี่บ่เป็นตาเพชรกับเพชรปลาลุง <laughs> ห่อโลด กล้วยเขาแก่บ่จักเทื่อ ก็สิล่มเนาะสิล่มมาทางหัวเขาเนาะ เอามาประคันแล้ว
ร่วงถึง ร่วงถึงนี้ เอา
หัวบักใหญ่
มันหนัก
<laughs>
เรื่องรถมันดัง
อืม อืม ยาว
นอนในห้อง ทำได้กันไปเว้ย สงัดคักเลย อันบ่ลมนี่ฮ้อนมาเลย
เนาะ
มันแซ่บ
อืม
บ่สุกเลย
สุก
บ่กรอบ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้เข้ามาติดตามเข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง